สวัสดีวันจันทร์นะครับ ต้อนรับลิเวอร์พูลครับ เป็นจ่าฝูงหลังจากจบเกมนัดที่ สี่ ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เลยครับ ชัยชนะที่ได้มาที่เทิร์ฟมัวร์ครับ มันเป็นอย่างไรครับ ทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่สามารถจะเจาะแนวรับเบิร์นลี่ย์ได้ในตลอด เก้าสิบ นาที จนกระทั่งมาได้ลูกจุดโทษนะครับในช่วงทดเจ็บ นั่นคือประตูชัยที่ลิเวอร์พูลทำได้ครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้างนะครับ ก็พบกับผม hossalonso เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาแบบเปิดตัวแบบที่มันฉีกแนวจากเดิมนะครับ เพราะว่าโหมันเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่า โอเค ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ partner ของผมนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ สารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้และใครที่ต้องการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ สามารถปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับ ตามช่องทางที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยจะได้รับส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ ก็เกมในคืนวันอาทิตย์นะครับ เวลา สองทุ่มตรงครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์ครับ อย่างที่ผมรีวิวไว้ในคลิปก่อนนะครับว่าเบิร์นลี่ย์เนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นเอามากๆนะครับ ในลีกแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาจบอันดับสองเก็บได้หนึ่งร้อยแต้มเท่ากับลีดส์ยูไนเต็ดแต่เป็นรองในเรื่องของลูกได้เสีย สี่สิบหก นัดในแชมเปี้ยนชิพพวกเขาเสียไปเพียงแค่ สิบหก ลูกเท่านั้นนะครับ เท่ากับว่า สาม เกมเนี่ยพวกเขาเสีย หนึ่ง ประตู และมาเกมนี้พวกเขาทำให้เห็นเลยครับว่าเกมรับของพวกเขาก็ถือว่าขึ้นชื่อเหมือนกัน ระบบที่สกอตต์พาร์เกอร์วางมาก็คือ ห้า สี่ หนึ่ง ครับ ก็ตามแบบตาม formation ที่วางไว้เลยครับ แนวรับ ห้า คนกองกลาง สี่ คน แล้วก็ห้อยกองหน้าอย่างเอ่อไลฟอสเตอร์ไว้นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ การใช้งานก็เป็นผู้เล่นเอ่อหน้าเดิมๆเลยครับ แบ็คขวาก็ยังคงใช้โดมินิกโซโบสไลนะครับ ต่อเนื่องมาเลยจาก สอง เกมก่อนหน้านี้ แบ็คซ้ายเคอร์เคสคู่เซนเตอร์ฟานไดกับโกนาเต้ ตรงกลางเนี่ยแม็กอลิสเตอร์หลังจากที่ได้เล่นทีมชาติอาร์เจนตินาครบ เก้าสิบ นาทีมาเกมนี้ก็ได้ออกสตาร์ตต่อครับ และก็คู่หูในแดนกลางก็คือไรอันกราเฟนแบร์ก ส่วนแนวรุกก็เหมือนเดิมนะครับ ซาร่าเวียส เอ่อโคดี้คักโป แล้วก็อูโกเอกิติเก้ ถ้ามองจากรูปแบบการเล่นเนี่ยลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องเปิดหน้าเข้าใส่ใช่ไหมครับ แต่ครึ่งแรกกลายเป็นว่าเป็นครึ่งที่ลิเวอร์พูล ยังดูช้าๆ ดูเอื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้ที่จะเร่งเกมอะไรมากนัก ซึ่ง โอกาสการยิงของลิเวอร์พูลในครึ่งแรกอ่ะมี สิบ ครั้งเลยนะครับ แต่ตรงกรอบแค่ครั้งเดียว แต่มันก็มีโอกาสที่เป็นประตูสูง มันมีจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจก็คือการเปลี่ยนตัวมูลอสเคอร์เคสออกตั้งแต่นาทีที่ สามสิบแปด มีไม่บ่อยนักนะครับที่อาร์เน่อ สล็อตจะเปลี่ยนผู้เล่นโดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บ ก่อนหมดครึ่งแรก ครั้งแรกเลยก็คือการเปลี่ยนเจอร์คอนซ่าในเกมนัดเปิดสนาม สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นัดที่เจอกับอิปสวิชทาวน์นั่นคือจบครึ่งแรกนะ แต่มันมีอีกนัดหนึ่งที่ผมจำไม่ผิดนะ คือเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์ส เปลี่ยนโกนาเต้ออก ก่อนที่จะจบครึ่งแรกเหมือนกัน ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการบาดเจ็บ และเกมนี้เคอร์เคสเขาโดนใบเหลืองในนาทีที่ ยี่สิบสอง ข้อหาพุ่งล้ม แล้วจากนั้นมา ผู้เล่นของเบิร์นลี่ก็รวมถึงกองเชียร์พยายามจะกดดันเคอร์เคส เพราะตอนนั้นนะเคอร์เคสอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผู้เล่นของเบิร์นลี่ก็พยายามจะเนี่ยลากจี้ใส่เคอร์เคสเพื่อเอาใบเหลืองที่สอง แต่สุดท้ายแล้ว อาร์เน่อ สล็อตเขาตัดสินใจถอดออกเลยครับ ถอดออกเลยแล้วก็เปลี่ยนร็อบโบมาเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันตอนที่ผมเอ่อเล่าภาพรวม เก้าสิบ นาทีก่อนว่าทำไมอาร์เน่อ สล็อตถึงเลือกใช้แบบนี้ หมดครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังมา มีการปรับเปลี่ยนครับ ถอด แม็กอลิสเตอร์ออกแล้วส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ลงมา ก็ขยับโดมินิกโซโบสไลยื่นเป็นตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาแบรดลีย์มาเล่นเป็นแบ็คขวา เกมลิเวอร์พูลดูเร็วขึ้นครับ และ ประโยชน์จากตรงนี้เองทำให้ฟลอเรนเวียสมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นนะครับในการต่อบอล แต่ทีนี้ แนวสามประสานหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยยังดูเหมือนไม่ปะติดปะต่อเท่าไหร่ ต่างคนต่างเล่นแล้วก็ ต้องใช้ในเรื่องของการความสามารถเฉพาะตัวในการเอาตัวรอด การต่อบอลการประสานงานเนี่ยมันยังไม่มีให้เห็นให้ชัดเจนมากนัก เบิร์นลี่ก็แก้เกมเหมือนกันครับ ส่งฟลอเรนติโน ลุยส์ลงมาเป็นตัวรับกลางรับนะ แล้วก็ส่ง เมดลี่ฮานิบาลอดีตแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงมาพร้อมกันเลย ลิเวอร์พูลก็พยายามจะปรับกองหน้า ถอดเอกิติเก้ออกส่งเฟเดริโกเคียซ่าลงมา เกมก็ดีขึ้นเลยครับ จนกระทั่งในช่วงท้ายมันก็พยายามมาเจาะพยายามมาเจาะแต่เนี่ยแนวรับของเบิร์นลี่ เขาวางกันห้าคนใช่ไหมห้าคนเป็นแผงเลย และห้าคนนั้นเนี่ยยังมีอีกชั้นหนึ่งคือชั้นที่สี่ซึ่งเป็นกองกลาง เท่ากับว่าพวกเขาเล่นเกมรับเก้าคนเนี่ยผู้เล่น outfield แล้วก็ห้อยกองหน้าอย่างไลฟ์ฟอสเตอร์ไว้ มาทีนี้แหละไอการเล่นห้าคนของเบิร์นลี่ในแนวรับกับการประสานงาน เออระหว่างตรงกลางอีกสี่คนเนี่ยผมมองว่าพวกเขาทำหน้าที่ได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับในการวางหมากนี้ มันไม่ได้ง่ายเลยครับกับการที่คุณเนี่ยต้องรักษาพื้นที่รักษาระยะเพื่อที่จะเล่นเกมรับให้มันเหนียวแน่นขนาดนี้ ระยะห่างระหว่างห้าคนกับสี่คนเนี่ยต้องให้มันพอดิบพอดีกันต้องคุณต้องซ้อมมา แล้วก็ต้องรับมือกับทีมที่ครองบอลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลครองบอล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการครองบอลที่ไม่สามารถจะทำอะไรตรงพื้นที่ตรงกลางได้เลยได้แต่ออกข้างพอออกข้างเสร็จพอได้เจาะตรงกลางโหคุณเงยหน้ามามีแต่ สีเสื้อของเบิร์นลี่สีเลือดหมู คือผมชื่นชมในการฝึกซ้อมมาของสกอตต์พาร์เคอร์นะว่าเกมรับของพวกคุณเนี่ย ทำได้ดีมากๆและมันก็ไม่แปลกใจเลยถ้าคุณจะ ยินดีกับหนึ่งแต้มที่ได้มาในเกมนี้ ซึ่งมันก็เกือบที่จะสำเร็จผลแล้วเหมือนกันสำหรับ เบิร์นลี่จนกระทั่งในจุดเปลี่ยนมันก็คือใบแดงของอูโกชุกวูนาทีที่แปดสิบสี่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมแต่มันก็ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแหละ ก่อนทดเจ็บหกนาทีอ่ารวมทดเจ็บด้วยห้านาทีก็เท่ากับว่ามีเวลาอีกประมาณสิบเอ็ดนาที ลิเวอร์พูลก็ส่งสำรองมาเลยครับถอดฟลอเรนเวียสออกส่งลิโอเอ็นกูมูอาลง ถอดอิบราฮิมาโกนาเต้ออกแล้วส่งเจเรมี่ฟริมปงลงเพราะตอนนั้นลิเวอร์พูลต้องเสี่ยงแล้วอาร์เน่อ สล็อตต้องเสี่ยงเพราะว่าสถานการณ์ที่พวกคุณได้เปรียบตัวผู้เล่นหนึ่งคนถอดกองหลังออกเลยครับเพื่อส่งตัวรุกลงมา แล้วก็การปรับเปลี่ยนนิดนึงก็เอาฟริมปงไปยืนทางขวาเป็นริมเส้นแล้วก็เอาฟาร่าเนี่ยขยับไปยืนตรงกลางมากขึ้นแล้วก็เอ็นกูฮาก็อยู่ทาง ซ้ายแล้วก็ไหนจะยังมี เอ่อโคดี้คักโป อะไรอีกเนี่ยโซบสไลก็ยังอยู่ ไรอันกาเฟนแบกเป็นหนึ่งคนที่เก็บกินตรงกลางได้ดีดีเลยนักเตะคนนี้ ถ้าเขายังรักษามาตรฐานได้แบบนี้นะผมว่านี่คือระดับโลกและลิเวอร์พูลก็จะมี นักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งหมายเลขหกของโลกเหมือนกันนะครับ ทีนี้เกมรุกของลิเวอร์พูลเป็นไงหลังจากที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นก็มีจังหวะที่ลีโอเอ็นกูฮาพยายามที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการดวลมาแล้วก็ปาดเข้ามาจังหวะที่มันแบบสามารถเจาะได้จริงๆในเกมนี้นะครับคือจังหวะที่เอ็นกูฮาเนี่ยจ่ายให้ฟริมปงไปยิงเนี่ยนะครับ ยิงไปติดบล็อกหรือติดเซฟเนี่ยอ่ะผมจำผมจำไม่ได้แต่นั่นน่ะคือโอกาสที่ลิเวอร์พูลสามารถเจาะแนวรับเบิร์นลี่ได้และซึ่งช่องนั้นน่ะคือลิเวอร์พูลพยายามโหลดตัวผู้เล่นเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วแล้วฟริมปงอยู่ตรงนั้นพอดี แต่นั่นแหละ มันก็ยังเจาะไม่ได้ใช่ไหมสุดท้าย จังหวะขึ้นเกมมาฟริมปงนี่แหละพยายามจะ cross เข้าไปอยู่ดีไอเมลี่ฮันนิบอลก็ไปยกแขนยกชนิดที่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าคิดอะไรอยู่แต่มันคงเป็นอากัปกิริยาที่เขาเนี่ยคงจะ มันเผลอตัวคือนักเตะ ที่มันยังไม่มีประสบการณ์มากนักหรือว่าเป็นนักเตะระดับที่ไม่อยู่ในระดับ top class เนี่ยมันจะมักจะมีอาการที่มัน มีอะไรที่มันเนี่ยเป็นลูกอย่างเงี้ยลูกแบบพลาดแบบง่ายๆอ่ะแล้วเขาก็ยอมรับแต่โดยดีว่ามันแฮนด์บอลไม่ถกที่ไม่เถียงอะไรเลย แล้วผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ก็ชี้เป็นจุดโทษและนั่นคือ ที่มาของทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ประตูชัยนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า นี่เขาตอบว่าตลอดสี่เกมที่ผ่านมานะครับได้ตั้งแต่นัดเจอกับบอร์นมัธเจอกับ นิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลกระทั่งล่าสุดเจอกับ เออเบิร์นลี่ย์ แต่ละลูกล้วนแต่มาในนาทีที่แปดสิบขึ้นนะครับในประตูชัยนะ เริ่มจากนัดที่เจอบอร์นมัธ เคียซ่าลงมา ยิงนาทีที่แปดสิบแปดถึงแม้ซาร่าจะยิงปิดท้ายแต่นี่คือ เขาเรียกว่า game winner ก็คือลูกที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ผลการแข่งขัน นี่คือสำรองนะที่ลงมานาทีแปดสิบแปดเจอกับนิวคาสเซิลล่ะ เอ็นกูโมอาเก้าสิบบวกสิบครับจำได้ดีทุกคน เจอกับอาร์เซนอลนาทีที่แปดสิบสามโดมินิกซูโบสไลปั่นฟรีคิกและมาเกมนี้ก็เป็นโมฮาเหม็ดซาลาห์ สี่เกมนี้เนี่ยตัวสำรองมีส่วนร่วมหมดเลย เคียซ่า เอ็นกูโมฮาฟรีคิกของโซโบก็เป็นเคอร์ติสโจนส์ที่เรียกฟาวได้เพราะโจนส์ก็ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วง เออนาทีที่หกสิบของเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเกมนี้ล่ะ ก็เกิดจากฟริมปง ที่พยายามที่จะ cross เข้ามาแล้วได้ ลูกแฮนด์บอล สุดท้ายลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ เป็นนัดที่สี่ก็ขึ้นไปมีสิบสองคะแนนจากสี่นัดเป็นทีมเดียวในลีกในตอนนี้นะครับที่ชนะรวด สี่เกมที่ผ่านมาเล่นดีไหมครับถามว่าเกมไหนเล่นดีที่สุด ก็ต้องเกมเจอกับอาร์เซนอล ดีหมดเลยครับตั้งแต่แผงหลังแผงกลางกองกองหน้าอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากนะแต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่มาเกมนี้ ในเกมที่ลิเวอร์พูลได้ครองบอล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมที่ลิเวอร์พูลควรจะ ทำอะไรได้มากกว่านี้แผงแนวรุกยัง ไม่สามารถที่จะคลิกกันได้ตรงจุดนี้ต้องเข้าใจด้วยครับว่าลิเวอร์พูลมีการปรับเปลี่ยน เยอะ เยอะมากๆในแนวรุก ก็เหลือแค่โมฮาเหม็ด ซาลาห์คนเดียวแล้วก็โคดี้ คักโปแล้วก็การประสานงานลิเวอร์พูลก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบการเข้าทำมีเวียสเข้ามาเป็นจุดศูนย์กลางมีเอกิริเก้ เป็นกองหน้าเอาเคคักโปซาลาห์ยังอยู่แต่รูปแบบการเล่นมันเปลี่ยนไป ถามว่าทำไมเวียสถึงยังไม่สามารถที่จะปรับตัวได้แน่นอนการมาเล่นที่อังกฤษเรื่องของแรงปะทะเรื่องของความเร็วมันแตกต่างกับที่เยอรมนี เล่นที่บุนเดสลีกา จะไม่เจอเกมหนักแบบนี้ จะมีพื้นที่ให้เวียสได้คิดแต่พอมาอยู่ในอังกฤษต้องใช้เวลาปรับตัวมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ คุณที่ คุณจะคาดหวังว่าเฮ้ยคุณซื้อมาหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์มันต้องใช้ได้เลย เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่เพียงแค่เขาจะมีอะไรที่พิเศษผมเชื่อว่าเล่นไปสักพักเวียสจะสามารถเปล่งประกาย ในตัวของตัวเองได้ซึ่งครึ่งหลังผมก็มองว่าเวียสเนี่ยโอเคมันดีขึ้นเพราะรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลมันเร็วมากขึ้นลิเวอร์พูลมีความที่ตั้งใจที่จะเจาะประตูให้มันดีมากขึ้น ส่วนเอกิดิเก้โอเคเขา โดนแผงรับของเบิร์นลี่เนี่ย กลืนกินหมดเลยไม่ว่าจะเจอกับเอสเตปเจอเอ็กดอลเจอรอเลนมันก็ทำให้เขาเล่นยากเพราะว่าเบิร์นลี่ก็มาเล่นในแบบที่เขาต้องการเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นแหละ และ จุดเดียวที่เขาจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนี้นะคือการที่ลิเวอร์พูลต้องเหลือผู้เล่นสิบคนซึ่งไอ้ตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ อาร์เน่อ สล็อตถึงต้องมีการปรับเอา มิลอสเคอร์เคสออก อืมมาพูดถึงตรงจุดนี้ได้ไหม ก็อย่างที่ทราบดีนะครับว่านั่นแหละเคอร์เคสติดใบเหลืองแล้วก็โดนแบบโหโดนเจอความกดดันนะ แล้วการเปลี่ยนตัวออกมันบ่งบอกอะไรได้บ้างบ่งบอกว่าลิเวอร์พูลยังมีทางเลือกในตำแหน่งสำรองแบ็กซ้ายที่เป็นนักเตะที่มีคุณภาพเหมือนกันล็อบโบลงมานะครับ ยัง เรียกว่าเขายังมีคุณภาพในตัวเขายังมี เอ่อความกระหายที่จะเล่นแล้วก็สามารถที่จะทดแทนเคอร์เคสได้ เขา ทำให้เห็นว่าแบบเฮ้ยเขายังอยู่ในมาตรฐานที่สูงอยู่นะครับสำหรับล็อบโบมีพลังงานมีความเก๋าเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็เติมเกมและสามารถที่จะสร้างสรรค์โอกาสให้กับลิเวอร์พูลได้ส่วนเคอร์เคสอ่ะ คุณอย่าเพิ่งตัดสินเคอร์เคสในเกมนี้นะผมบอกเลย ในเกมเจอกับอาร์เซนอลทุกคนชื่นชมเขาแต่พอมาเกมนี้ เขาก็โดนโดนเหมือนกันว่าโหเล่นได้แค่นี้เหรอซื้อมาสี่สิบห้าล้านปอนด์แต่อย่าลืมว่าอายุเขาเพิ่งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ต้องมีการ ให้เวลาแล้วก็การที่มาอยู่ทีมใหญ่เนี่ยคุณได้เจอกับซุปเปอร์สตาร์ที่มันแบบโอ้ ที่มันเหนือกว่าทีมเดิมอ่ะเขาก็ต้อง ให้เวลาเขาหน่อยโอเคล่ะเขาได้ติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วแต่มันเกิดจากที่ เขาเล่นกับบอร์นมัธแล้วทีนี้เขาก็ทุกทุกอย่างมันอุมันชูให้เขาเนี่ยโดดเด่นแต่ทีนี้พอมากับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาต้องเจออะไรที่มันแบบ มันเปลี่ยน เออเขาเรียกเปลี่ยน environment อะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยน อะไรหลายๆอย่างก็ต้องให้เวลาเขานะผมว่าอย่าเพิ่งตัดสินเขาในเกมนี้เลยแล้วซึ่งเขาเองเขาคงจะรับทราบดีแหละว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้อาร์เน่อ สล็อตก็ไปพูดคุยตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกเหมือนกัน และเขาก็ให้เหตุผลนะครับว่า ทำไม เอ่อถึงเปลี่ยนมิลอสเคอร์เคสออก สล็อตบอกว่ามันก็เป็นเพราะเคอร์เคสเนี่ยโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับแล้วคิดว่าแฟนบอลเจ้าบ้านเนี่ยก็มองว่าโอกาสที่เบิร์นลี่จะชนะได้ในเกมนี้ก็คือทำให้ลิเวอร์พูลต้องโดนใบเหลืองที่สอง สำหรับมิลอสนะครับ สล็อตบอกว่าผมไม่มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเขาเนี่ยจะไม่เข้าสกัดอะไรที่มันแบบ เออจะทำให้ตัวเองเนี่ยโดนใบเหลืองอีกครั้ง และเมื่อนั้นเมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มเอ้ยไม่ใช่แฟนบอลลิเวอร์พูลแฟนบอลเบิร์นลี่เริ่มกดดันผู้ตัดสินนั่นหมายความว่า ลิเวอร์พูลก็อาจจะมีโอกาสที่จะแพ้เกมนี้ได้นะหากเหลือผู้เล่นสิบคนก็เท่ากับว่า เปลี่ยนออกดีกว่าแล้วก็ส่งเอ่อแอนดี้โรเบร์ตสันลงมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของมิลอสเคอร์เคส ทีนี้ทำไมถึงเจาะไม่เข้าก็อย่างที่เรียนไปนี่แหละครับว่า เบิร์นลี่ตั้งรับแบบเก้าคนเก้าคนเลยแล้วลิเวอร์พูลก็ยากที่จะเจาะครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ เล่นเกมขึ้นมาบ้างแล้วก็วีสก็มีโอกาสที่จะเจาะประตูได้เหมือนกันเมื่อ เอ่อฝ่าแนวรับเข้าไปแล้วก็ยิงหลุดเสาออกไปแล้วก็มีการประสานงานกับเพื่อนๆมีการทำชิ่งเข้ากรอบเขตโทษหลายครั้งแต่ ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลพยายามที่จะทำประตูที่มันแบบ ให้มันเข้าล็อกมากเกินไปจนไม่สามารถที่จะสร้างโอกาสที่มันแบบเป็นโอกาสทองได้ นี่ก็คือ สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องเจอในเกมนี้แน่นอนนี่ไม่ใช่เกมเดียวที่ลิเวอร์พูลต้องเจอหรอกจะมีอีกหลายๆเกมที่ที่ลิเวอร์พูลจะเจอการเล่นแบบนี้แต่ตลอดสี่นัดที่ผ่านมาเอ้ยสามเกมที่ผ่านมาไม่ไม่นับรวมเบิร์นลี่นะลิเวอร์พูลยังไม่เจอสถานการณ์แบบนี้ไงสถานการณ์ที่ ปล่อยให้ลิเวอร์พูลครองบอลครองบอลครองบอล แล้วก็แต่เจาะไม่รับไม่เข้าตอนเจอกับบอร์นมัธเจอกับนิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอล สามทีมนี้ ลิเวอร์พูลโดน pressing ตั้งแต่แดนบนแต่เบิร์นลี่เนี่ยปล่อยปล่อยให้ลิเวอร์พูลครองบอลไปเลยครองไปเถอะ แล้วก็เชื้อเชิญให้เจาะเข้ามาแต่พวกเขามั่นใจในเกมรับว่าเอาอยู่และก็เอาอยู่จริงๆถ้าไม่โดนลูกจุดโทษเลยครับ จริงเวียสเองนะ การได้เวียสมา มันจะตอบโจทย์ในการเจอกับทีมแบบนี้แต่เวียสยังเล่นไม่ออกเลย ในนัดที่เจอกับเบิร์นลี่นะครับต้องนั่นแหละก็โอเคก็ถือว่า เป็นชัยชนะที่ได้มาแบบ หืดหืดเหมือนกัน หนึ่งศูนย์ ก็เก็บชัยชนะได้อีกแล้วครับแม้จะ เล่นกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลมีทางออก มี solution ในการ ที่จะหาชัยชนะและคิดดูถ้าลิเวอร์พูล เล่นดีเมื่อไหร่ประสานงานได้ลงล็อกเมื่อไหร่ในเกมรุก ทุกอย่างมันจะไม่ perfect กว่านี้หรอนี่ขนาดที่ยังเล่นไม่ดีแล้วยังชนะได้เลย อืมนั่นแหละ อ่ะ เรื่องของอเล็กซานเดอร์อีซักดีกว่าว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ลงเล่นมันมีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างเลยนะว่าเอ้ยอีซัก ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้และเกมต่อไปกับแอตเลติโกมาดริดก็มีสิทธิ์ที่จะให้ได้เห็นเขาเหมือนกัน อาร์เน่อ สล็อตนะครับเขาก็ ร่ายเรียงเหตุผลหมดเลยครับแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพเลยว่าทำไมอีซักถึงไม่มีชื่อในเกมนี้ อาร์เน่อ สล็อตบอกว่าทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าอีซักไม่ได้ซ้อมกับนิวคาสเซิลเลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็ไปเล่นทีมชาติสวีเดนแล้วก็ได้ลงเล่นแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีโปรแกรมที่ต้องเล่นถึงสามนัดในเจ็ดวัน ก็คือนัดตั้งแต่เบิร์นลี่ เอ่อ แอตมาดริดแล้วก็ เจอกับเอฟเวอร์ตันในสัปดาห์หน้าซึ่งวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ อีซักเนี่ยพร้อมที่จะเจอกับแอตเลติโกมาดริดก็คือนี่วิธีนี้นะครับคือการให้เขาซ้อมอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องลงเล่น ปกติแล้วในช่วง pre-season เมื่อผ่านไปสักหนึ่งหรือสองสัปดาห์คุณจะได้ลงเล่น สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีเป็นเกมแรกนะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆจะเพิ่มเวลาลงสนามไปซึ่งคุณจะทำได้เพราะมีเวลาซ้อมที่เหมาะสมระหว่างช่วงสัปดาห์แต่ตอนเนี้ยเรามีเวลาซ้อมกับทีมแทบจะหัวหาไม่ได้เลยครับเพราะมันอยู่ในช่วงของเปิดฤดูกาลแล้ว ดังนั้นถ้าจะให้เทียบเนี่ยตอนนี้อีซักก็อยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สองหรือสามของ pre-season อันนี้ต้องมองให้เห็นภาพอีซักไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับและนี่เนี่ยมันอยู่ในช่วง ไอ้คนคนอื่นอ่ะเขาไปฤดูกาลใหม่แล้วแต่อีซักก็อยู่ในเหมือนช่วง pre-season นี่คือช่วงประมาณ สองถึงสอง สองสัปดาห์แรกของ pre-season สำหรับอีซักนะ ดังนั้นการที่จะเห็นอีซัก ลงเล่นในสักสี่สิบห้านาทีในเกมกลางสัปดาห์เนี่ยมันจะมีโอกาสได้มากเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างที่อาร์เน่อ สล็อตเขาอธิบายแล้วว่า อ่ะเมื่อผ่านไปสักหนึ่งหรือสองสัปดาห์เนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้ลงเล่นในเกม pre-season นัดแรกก็คือ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีเท่ากับว่าในเกมเจอกับแอตมาดริดอย่างที่อาร์เน่อ สล็อตบอกว่าอีซักจะมีส่วนร่วมเนี่ย น่าจะมีอย่างน้อยๆเนี่ยสี่สิบห้านาทีนะครับ อาร์เน่อ สล็อตเขาบอกต่อครับว่าหลังจากนั้น หลังจากเจอกับแอตมาดริดนะครับลิเวอร์พูลก็เจอกับเอฟเวอร์ตันซึ่งมันเป็นความท้าทายของทีมงานสตาฟแล้วก็ฟิตเนสแล้วครับว่าจะพยายามให้อีซักเนี่ยเล่นได้เต็มที่หรือเปล่าขณะเดียวกันก็ต้องรักษาสภาพความฟิตของอีซักไว้พร้อมถึงช่วงท้ายเกมเช่นเดียวกันก็คือค่อยๆปล่อยเวลาให้อีซัก เพิ่มมากขึ้น และทีนี้อาร์เน่อ สล็อตเขาได้ยกตัวอย่างเคสของโยอันวิซ่าครับวิซ่าย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดไป นิวคาสเซิลนะครับแล้วก็เป็นกรณีเดียวกันเลยครับว่าในช่วง pre-season วิซ่าไม่ได้ มีการซ้อมกับเบรนท์ฟอร์ดก็เหมือนกับอีซักนี่แหละครับไม่ได้มีเกม pre-season ไม่ได้มีเกมอะไรเลย แล้วทีนี้วิซ่าก็ไปเล่นทีมชาติ ดี อาร์ คองโกในช่วงเนี่ยเบรกทีมชาติที่ผ่านมาแล้วลงสนามเก้าสิบนาทีทั้งสองนัด อีซักลงไปแค่ ยี่สิบนาทีนะครับแต่วิซ่าเนี่ยลงไปเก้าสิบนาทีสองเกมและผลที่เกิดมามันคืออะไรครับ โยอันวิซ่าได้รับบาดเจ็บครับก่อนเกมที่นิวคาสเซิลจะเจอ เจอกับอะไรอะวูฟแฮมตันวันเดอร์สเมื่อคืนวันเสาร์วันศุกร์เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าวิซ่าเจ็บลงสนามไม่ได้ นี่เองครับคือเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลต้องหาความสมดุลให้กับอีซักซึ่งไม่ได้ซ้อมกับ ทีมไหนเลยมาเป็นเวลานานนี่เลยครับคือเหตุผลแล้วอาร์เน่อ สล็อตเขาก็ยกตัวอย่างให้แบบชัดเจนเลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะนั่นก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับทีนี้หลังจบเกมเนี่ย ความเห็นของอาร์เน่อ สล็อตเขามีอะไรต่อครับจากภาพรวมในเกมนี้ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เกมที่ลิเวอร์พูลสร้างสรรค์ได้โอกาสมากมายนักนะครับการเจอกับทีมที่ลงมาเล่นตั้งรับลึกในกรอบเขตโทษของตัวเองนะมันเป็นเรื่องยากเสมอครับ แต่เราก็ต้องอดทนเล่นต่อไปครับเคลื่อนบอลไปเรื่อยๆครับแล้ว ทางเบิร์นลี่เองก็มีอาการเหนื่อยล้ามากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องปกติเมื่อคุณต้องเล่นเกมรับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมทั้งหมดหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ส่งผู้เล่นเกมรุกลงไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็นเกมที่ยากลำบากครับแต่ทุกเกมในพรีเมียร์ลีกมันก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นครับการเก็บคลีนชีทได้และการที่เราแทบไม่ปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยมีโอกาส จากจังหวะ Open Play เลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องปกติที่เราเนี่ยมีผู้เล่นใหม่มากมายครับเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ในระหว่างนี้เราก็สามารถเก็บไปแล้วถึงสิบสองคะแนนนะครับ ความเห็นของซาร่าเลยครับฮีโร่ในเกมนี้ก็บอกว่าวันนี้เราเจอกับคู่ต่อสู้นี่โอ้โหค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่เลยครับที่จะเจาะเข้าไปในพื้นที่ระหว่างลายของเบิร์นลี่นะครับซึ่งเป็นงานยากครับแต่ก็ดีใจครับที่ลิเวอร์พูลทำสำเร็จได้ในที่สุดนะครับ เรามีผู้เล่นใหม่หลายคนในชุดตัวจริงครับและต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้กับสไตล์การเล่นใหม่ของเราครับเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้พวกเขาเนี่ยมั่นใจว่าในแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราไม่เคยยอมแพ้ครับเราพยายามผลักตัวเองไปให้ ถึงถึงจุดหมาย ซึ่งเราก็ทำได้จากที่เราเนี่ยเราได้ทำร่วมกัน ขณะที่เฟอร์จิล ฟานไดค์ครับเขาก็บอกว่า แน่นอนว่าเราก็พยายามที่จะเจาะแนวรับของเบิร์นลี่นะครับแล้วก็ต้องอดทนต้องมีความอดทนเลยสิ่งสำคัญที่ฟานไดค์บอกแล้วต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอเราแค่ต้องการประตูครับแล้วมองหาโอกาสที่แบบไม่ละความพยายามครับ มันเป็นชัยชนะที่ลิเวอร์พูลคู่ควรเลยครับแต่ถ้าผมเป็นเบิร์นลี่นะอันนี้ที่ฟานไดค์พูดการมาเสียจุดโทษแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่มันน่าจะพอใจมากนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันคือลูกจุดโทษ การยิงของซาร่าเนี่ยทำได้อย่างสมบูรณ์แบบซาร่าคือนักเตะระดับโลกและเราก็รู้ดีว่าซาร่าสามารถตัดสินเกมได้ในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ได้เสมอนะครับ คีย์หลักสำคัญในวันนี้ก็คือการที่คุณเนี่ยไม่ท้อแท้ไปเลยเสียก่อนครับเกมนี้อาจจะส่งผลต่อ ผลเสมอได้คือจะเป็นผลเสมอได้นะครับแต่เราสามารถคว้าสามคะแนนได้สำเร็จและตอนนี้เราจะมุ่งมั่นสู่เกมหน้านะครับที่จะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ มาปิดท้ายที่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยก็เป็นความพ่ายแพ้ ต่อลิเวอร์พูลของเบิร์นลี่ย์นะหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็แพ้ เป็นนัดที่สิบห้าจากสิบเก้าเกมที่เจอกัน ลิเวอร์พูลเนี่ยยืดสถิติการคว้าชัยชนะที่เทิร์ฟมัวร์จาก เก้านั้นเนี่ยเป็นสิบนัดด้วยการบุกมาคว้าชัยที่เนี่ยเจ็ดนัดติดต่อกันทำให้สนามแห่งนี้นะครับ เป็นสนามที่ลิเวอร์พูลมีสถิติ ชนะเกมเยือนติดต่อกันยาวนานที่สุดนะครับกับการเล่นลีกสูงสุดเทียบเท่ากับที่พวกเขาเนี่ยเคยทำได้ที่เออเซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเดินหน้ายิง ประตูในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันแล้วสามสิบนัดนะครับเอ้ยสามสิบแปดนัดเออนี่สถิติหนึ่งที่เกือบจะเสียสถิติแล้วนะครับในเวนนะ แต่ในเนี่ยเก้าสิบบวกห้าซาร่าทำได้เท่ากับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลยิงติดต่อกันสามสิบแปดเกมแล้วนะครับ ขยับเข้าใกล้สถิติที่สเปอร์ทำไว้เนี่ยสามสิบเก้านัดแต่ยังห่างไกลกับอันดับหนึ่งที่อาร์เซนอลเนี่ย ทำไว้ติดต่อกันห้าสิบห้านัดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลชนะสี่เกมแรกของฤดูกาลเป็นครั้งที่สามในประวัติศาสตร์นะครับต่อจาก เอ่อยุคของเยอร์เกนคล็อปสองปีจำปีไม่ได้สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ปี ที่เราได้แชมป์อ่ะสิบเก้า ยี่สิบนะครับนี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็ปิดท้ายที่ เออซาร่าดีกว่าซาร่าเนี่ยตอนนี้ยอดทำประตู ในพรีเมียร์ลีกนะครับ แซงหน้าแอนดี้โคลไปแล้วนะครับตอนนี้ซาร่ามีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดประตูก็ตามหลังอันดับสามอย่างเวนรูนี่อยู่ยี่สิบลูก ตามหลังแฮร์รี่เคนอยู่ยี่สิบห้าลูกแล้วก็ตามหลังอลันเชลเลอร์อยู่โอ้โห กี่ลูกอ่ะ ห้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบสองดิ เจ็ดสิบสองประตูโอ้โหที่จะทำลายสถิติเชลเลอร์แต่ผมว่า สถิติแฮร์รี่เคนอ่ะซาร่ามีโอกาสทำได้นะเพราะตามหลังอยู่ ยี่สิบห้าลูกอ่ะขอเวลาสองฤดูกาลฤดูกาลนี้อีกสัก อ่าโห อีกสักสิบห้าลูกแล้วฤดูกาลหน้าอีกสักสิบลูกแล้วก็แซงหน้าแฮร์รี่เคนแล้วเลยครับโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็วันนี้มาฝากกันแบบสบายๆครับใน วันจันทร์นะครับก็สวัสดีวันจันทร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมี สุขภาพที่ดี ในการทำงานนะครับแล้วก็ขอให้ มี มีความสุขกับทุกทุกเรื่องเลยครับ <laughs> ก็เป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความสดใสนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับโอเคก่อนจะ ปิดในคลิปนี้ฝากด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีนะครับตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับและ ใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยนะครับโอเคในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ